มึงใช่ไหมมึงใช่ไหม
ไม่ใช่
มึงใช่ไหมชินมึงใช่ไหม
ไม่ใช่
สวัสดีจ้ะ
ก่อนที่จะเล่นเกมก็ต้องทำความรู้จักกันก่อนนะคนแรกออกมาเลยพี่ปายนะ
สวัสดีนะจ๊ะฉันชื่อปายเป็นหัวภูมินะจ๊ะ
โอเค คนที่สองพี่ต้นกล้า
สวัสดีครับผมชื่อต้นกล้านะครับนุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆครับว่านะครับ
คนที่สามพี่ต้น
ว่ายจ้าหนุ่ม
คนต่อไปพี่ป้อนนะฮะ
สวัสดีครับ
พี่เทมิ เฮ้ยขำอะไร คนต่อไปพี่ฟิว ตัวตึง
หนุ่มๆโดนกูตุ้ย
คนสุดท้ายพี่กบนะ
ว่าไงครับสุดหล่อ
ฮะอ๋อ มุดท่อโอเค เป็นช่างกล มุดท่อได้ พี่จ้ะเดินไปพลาซ่าก่อน ตรงนี้ คือยังไงอ่ะคือเราต้องทำอะไรฮะ
ไม่หมดแล้ว
อ๋อ มีรอยนิ้วมือโอเคจ้ะ
ๆมึงจะฆ่ากูใช่ไหม
ว่ามึงเนี่ยจะฆ่ากู เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋ออยู่เป็นกลุ่มเหรอ
เฮ้ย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 
อะไร
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
ไปดีกว่า
แล้ว
ไม่เอ้ยมันทำอะไรอ่ะไอชินเนียนมั้ยเนี่ยมึงแอบกดอ่ะ
ไม่ เนียนไม่เนียนไม่เนียนจ้ะไอ้เชี่ยเนี่ยอะไรอ่ะคืออะไรอันนี้คืออะไรเ
ไงครับทำไมครับ
เฮ้ยกูว่ามีคนฆ่าแน่กูว่ามีคนฆ่าแน่
อาไฟไหม้เหรอ โอ้สุดยอด
ฮันแน่
ฮันแน
ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยว่นะครับ
ฮัน่แน
แน่แน่
ไม่เกี่ยวนะครับ
ไอ้ปลายเปล่า
ใช่นะฮะจ๊ะ ไปป่าอะไรอีกจ๊ะตายกูไม่เคย
ขี้เหลี่ยมเปล่าไอายุ
เมื่อกี้
มึงพูด
ไม่
ที่
ช้า
สองตายแล้วเหรอ
ชัวร์นะ ที่ชัวร์มีห้ามใจให้ไม่รักกับไอชินที่เข้าไปกับกูที่ชัวร์เลย
อยู่กับกูยุดอยู่กับกูยุดอยู่กับกู
โอ้โห
อัน
กูดับไฟอยู่กูดับไฟอยู่กูดับไฟอยู่
อยู่กับกู ไอายุดอยู่กับกูยุดอยู่กับกู
กูว่าดับไฟ
กู
อะฮะ
กูไม่ตายยังไม่ให้กูไปสองตายแล้วเหรอ
ผมคุยกับบาทหลวงเสร็จแล้วผมก็เดินไปไหนไม่รู้ครับ
กูว่าหัวห้องแน่เลย
อ้าวโอ้ย
กูว่าไอหัวห้องแน่เลยเนี่ย ไม่เป็นไรกดข้ามไปก่อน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 
กูอยู่กับยุทธ
โอเคข้ามนะ
โหวตกูแน่มึงอะ
เราจะไม่ปล่อยให้พี่ก้าวตายฟรี
เหลี่ยมกูเนี่ย
ข้ามแล้วข้ามกูกดข้ามกูกดข้ามกูกดข้ามเฮ้ยเฮ้ย
น่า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  น่าน่า
โคกข้าม
สักแหละอะสักแหละ
แต่ยังดีอยู่ ตามมานี่มาตามมานี่มาทำอะไรให้ดูทำอะไรให้ดูทำอะไรให้ดูตามกูมาตามกูมา
เออมันจะหาไง
ไหนวะไอ้กบอันนี้ไงนี่มากบ
เอ๊ะ หา หาอะไร เอ้ย mechanic อะไรกูรู้มึงเป็น mechanic ไอ้โง่
mechanic เหรอ mechanic เหรอรู้เหรอรู้เหรอ
กูเป็น
มึงรู้โลกคนอื่นเหรอ กูว่า sus แล้วกูว่ามึง sus แล้ว
รู้ว่ากูเป็น detective อ่ะ
มึง sus ว่ะ
กูรู้ว่าใครคนดีใครคนเลว นะ
มึง sus ว่ะ กูมีภารกิจที่คุก
ไปไม่ชิน เดี๋ยวภารกิจเดี๋ยวกูไปทำภารกิจนวดหมอนทำไงวะภารกิจนวดหมอนอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
กูไปท่าเรือนะ
ไปท่าเรือตามไปกูไม่มีภารกิจที่ท่าเรือหายแล้ว
กูไปท่า
หายแล้ว เอ้า เอ้า ตี มาอีกอ่ะ อย่านะข้างบนนะอย่านะอย่า
ฮันแน่ ฮันแน
โอ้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 
่ ไม่ใช่กูไม่ใช่กู ชินไม่ใช่กูชิน
จ๊ะจ๋า
ชินคนดี
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูชินไม่ใช่กู
ชินคนดีชินคนดี
ฉันเจอศพตรงศาลนะจ๊ะ
ชินคนดี
อืม
ศพตรงศาลจ้ะ
กูว่านะกูเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มารอบนึงตอนที่ตอนนั้นมันถามกูว่าไม่ใช่กู
กูว่ามึงเลยเทมกูว่ามึง
กู
เชื่อกูไหมไม่ใช่กูเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเดี๋ยวกูเล่าให้
ไม่
ไม่กลัว
ฟัง
เมื่อกี้กูเจอกิติชาตรีกับกบอยู่แต่กูไม่แน่ใจว่ากบเป็นหรือเปล่าแต่ยังกี้ที่แต่มันน่าจะฆ่าไม่ได้แน่เพราะว่าอยู่กูเมื่อกี้หรือไปฆ่ามาก่อนหรือเปล่า
เทวอ่ะ ชินคนดีชินคนดีชินคนดี ชินคนดีชินคน
กำลังพิมพ์ธนบัตรอยู่
อยู่ศาลนะศพอยู่ศาลนะ
หรือฆ่าแล้ว report
ฮะอยู่ไหนนะศพอยู่ตรงไหนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อยู่ศาล
อยู่ศาล
อยู่สามแล้วกดดูแบบไม่ได้ด้วยตอนนี้
สาร
กูตกปลาเสร็จแล้วกูตกปลา
เดี๋ยวไอ้
เ
เสร็จแล้ว
ตั้นอยู่กับเทียมปะ
ราฆ่าสักคนไหมไม่ต้องฆ่าดีกว่าข้ามไปเลย
ก็
กูเดินไปซ้ายเว้ยเมื่อกี้แล้วก็ไปเจอ
ข้ามดีกว่าข้ามดีกว่า
ข้ามนะข้ามนะ
ไอชินสามอยู่ข้างบนถูกปะ
ข้ามข้ามข้าม
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนานก็รู้เว้ย
ห้ามตัวเอง
คือตอนเนี้ยกูว่า
รอแป๊บเดียว
ไม่ให้รักผม
ชินกับกบน่าจะ safe แล้วอะ
กูคนดี
เปล่า
ดี เขาดีอ่ะ
ชินตอนนี้มึงเหลือกูนะโอเคป่ะชิน
โอเคโอเคโอเค
เจอกันซ้ายเจอกันซ้ายที่เดิม
ซ้ายอ่ะ ผมว่า
ที่รัก
นี่ไงไอ้ห้ามตัวเองไม่ให้รักเนี่ยมันเดินตามกูมาเนี่ย
ดีจ้ะ เนี่ยไอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันฆ่าแน่มันฆ่ากูแน่มันฆ่ากูแน่
ที่รักจ๋า
เอางี้ดีกว่า
ที่รักจ๋า
เอางี้ดีกว่าถ้าเราคนใดคนหนึ่งตายบวชไอ้นี่นะเจ็บปะ คือมันฆ่าไอมันจะฆ่าไอชินไอชินมันจะฆ่ามึงเว้ยเพราะว่า
เป็นความตัว
ใช่เหรอ
มันทำให้กูอะ
โอ้กูว่า
แน่
แล้ว
เมื่อกี้มันใช่เลยใช่เลย
มึงแน่ๆมึงแน่ๆมึงแน่ๆมึงแน่เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยอ๋อ ไอ้ปลายแน่ๆเลย มึงรู้ไหมว่าที่นี่มีอาชีพ
ไอ้ปลายเป็นไอ้
อยากดับ
mechanic
ปลายเป็นไอ้ปลายเป็นไอ้ปลายเป็น
ไงอ่ะ
ไอ้ปลายเป็นที่อะไร ฮะ
ก็ใช่ไงไอ้ปลายมัน
ตาย
เนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เทียมกูเช็คมึงแล้วเทียมตอนนี้เหลือปลายคนเดียว
กูว่าไอ้ปลายแน่เลย
เหลือปลายคนเดียวแล้ว
จะไปก่อน
อ้า
ไปไปไป
ไอ้ไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไอ้ไปอ้าว
อ่าฮะ
ไอ้ไปที่อะไร กูมาทำอะไรกู
มึงเดินมาหากูอะไปมึงเดินมาหากูแล้วกบก็อยู่นะพอดี
ไอ้ตาย
อะไรอยู่เดียวอยู่ในงานสี่คนหน้ากู
อ่าฮะ
ไอ้ไปเชื่อใจกู
เอออ่ะเอาอยู่ตรงในการสี่ตัวแต่กูคนมาห้าเหรอ
ไม่ไปเชื่อใจกูไปเชื่อใจกู
อันนี้ก็ว่าไปมีอะไรแก้ตัวไหมไป
เกมเซตไอ้ต้นเกมเซตบวกว่ามันน่าจะเป็นเลย
เอาดีกว่ากูเชื่อใจชินที่สุดไอ้สองคนสุดท้ายกูไม่เชื่อ ต้องหมดคนละคนหนึ่งไอชินถ้าเกิดไม่ใช่
เป็นเหลือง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 กูว่าเป็นเหลือง
เตรียมเตรียมหนีเตรียมหนีไอชาตรีเลยโอเคปะ
ไม่ใช่กู
กูว่าเป็นเหลือง
อ่ะกูตัวเองอะถ้ากูไม่ใช่ไม่เชื่อกูไม่ใช่เป็นคนดี ไม่ได้ตังค์เลยเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
ไอ้
เชื่อ
อะไรอ่ะ
อ่ะกูว่าไม่ใช่ละ
อ้าวไอ้มึงโหวตตัวเองเหรอไอชิน ไอชินโหวตตัวเองทำไมอะ
อ่ะ ชิป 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 ไงฮะเดี๋ยวผมพลาดแน่ๆอุ้ย
ชินไปกันชิน
ไปเถอะวิ่งเถอะ
มึงใช่ไหมมึงใช่ไหม
ไม่ใช่
มึงใช่ไหมชินมึงใช่ไหม
ไม่ใช่
หมดเลยจ้ะ
ชินไปเร็วชิน
มันเข้าได้ไหมมันเข้าได้ไหมไม่ได้
ชินไม่ต้องอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่งชินอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่งมึงอย่าหยุดวิ่งมึงอย่าหยุดวิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไอ้ เดี๋ยวจ้า เอาแล้วเอาแล้ว
มึงหรือเปล่า
ว่าผมโดนฆ่าแน่เลยว่ะ
มึงเป็นใช่ไหมชิน
เรียบร้อยเฮ้ย
เรียบร้อย
ไปสั่งกระดิ่ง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 
ไม่ได้ไม่ได้ quest ไอ้นี่อยู่
โอ้โห
เอ้าธรรมชาติอะไรไม่ใช่เหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะฮะถ้าชอบคลิปเล่นเกมแบบเนี้ยก็กดไลค์ให้เราด้วยนะมีแค่นี้แหละบายจ้า